สวัสดีค่ะ วันนี้ปุ๋ยก็จะมาชวนเพื่อนๆทำน้ำสลัดข้นกัน น้ำสลัดข้นอันนี้เหมาะสำหรับกินกับสลัดผัก หรือว่าจะทำเป็นซอสจิ้มก็ได้เหมือนกัน ซึ่งคลิปนี้ปุ๋ยก็จะพาเพื่อนๆทำน้ำสลัดไว้กินเอง แล้วก็เอาไว้ทำขาย อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องครัวสามหมี แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปใหม่ๆนะคะ ส่วนผสมที่ขาดไม่ได้เลยในการทำน้ำสลัดก็คือน้ำมัน และปุ๋ยก็เลือกน้ำมันมะกอกมาใช้ค่ะ น้ำมันมะกอกลาเอสปาโนล่า ฉลากสีแดงเป็นแบบคลาสสิก เหมาะสำหรับอาหารที่ผ่านความร้อน ส่วนฉลากสีเขียวเป็นแบบ extra virgin เหมาะสำหรับกินสดหรือว่าผ่านความร้อนด้วยอุณหภูมิต่ำมาค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำน้ำสลัดกัน เริ่มจากไข่ไก่2ฟอง ในคลิปปุ้ยใช้เบอร์2 แต่ว่าเพื่อนๆจะใช้เบอร์อะไรก็ได้ อันนี้น้ำตาลนะคะ เป็นแบบแคลอรี่ 50% ใส่น้อยแต่ว่าหวาน2เท่า อันนี้เป็นเกลือ ต่อไปเป็นน้ำส้มสายชู apple cider หากว่าเราไม่มีน้ำส้มสายชู apple cider ใช้เป็นน้ำส้มสายชูธรรมดาก็ได้ คลิปนี้ปุ้ยจะใช้เครื่องผสมอาหารทำน้ำสลัด ถ้าไม่มีเครื่องผสมอาหารใช้อะไรแทนได้ ให้เราใช้เครื่องปั่นกำลังแรงสูง ใช้แทนเครื่องผสมอาหารได้เลย หลังจากที่เราใส่ไข่น้ำตาลทรายเกลือ น้ำส้มสายชู ให้เรามาเปิดเครื่องค่ะ ใช้ความเร็วสูงตีไปทั้งหมด 5 นาที อย่างเครื่องนี้มีทั้งหมด 6 เบอร์ ปุ้ยก็จะใช้เบอร์ 6 ในการตีน้ำสลัด หลังจากผ่านไป 5 นาทีเรียบร้อยแล้ว น้ำสลัดที่เราตีเขาก็จะออกคล้ายๆเนื้อโฟม เขาจะข้นมากขึ้น ถ้าเราทำปริมาณเยอะกว่าในสูตร อาจจะต้องเพิ่มเวลาอีกสัก 1-2 นาที แล้วแต่ปริมาณด้วยนะ หลังจากที่เราตีน้ำสลัดได้เนื้อโฟมแบบนี้แล้ว ให้เราใช้ไม้พายกวาดรอบๆโถ ให้เศษน้ำตาลหรือว่าเศษไข่เข้ามาผสมรวมกันหลังจากนั้นให้เราใช้ความเร็วต่ำ ปุ้ยจะใช้เป็นเบอร์ 1 นะ ขั้นตอนนี้ให้เราเพิ่มน้ำมันลงไป ปุ้ยเลือกเป็นฉลากสีเขียว Extra Virgin Olive Oil ค่อยๆเทใส่ตามในคลิปเลย อย่าใส่ทีเดียวหมด หลังจากที่เราทยอยใส่น้ำมันมะกอกลงไปครบเรียบร้อยแล้ว ให้เราปรับเป็นความเร็วสูงสุด ตีต่อ 1 นาที หลังจากผ่านไป 1 นาที น้ำสลัดของเราก็จะออกมาข้นมากขึ้นจริงๆแล้วขั้นตอนตรงนี้ก็คือเราได้น้ำสลัดมาเรียบร้อยแล้วนะ สามารถเอาไปกินได้เลย แต่ว่าไข่ไก่เขายังดิบอยู่ ซึ่งถ้าเราจะกินแบบดิบแล้วล่ะก็ไข่ไก่ที่เราใช้จะต้องเป็นไข่ไก่แบบกินดิบได้เท่านั้น ดังนั้นปุ้ยก็จะพาเพื่อนๆเอาน้ำสลัดไปตุ๋น หลังจากที่เราต้มน้ำเดือดเรียบร้อยแล้ว วางชามที่เราใส่น้ำสลัดลงไป ปุ้ยจะเพิ่มสีผสมอาหารสีเหลืองไข่ลงไปด้วย ใช้ทั้งหมด 6 หยดตามปกติแล้วน้ำสลัดเขาก็จะใช้แต่ไข่แดง น้ำสลัดเขาจึงออกมาสีสวย แต่ว่าเราจะเพิ่มโปรตีนด้วยไข่ขาว ทำให้น้ำสลัดของเรามีแคลอรี่น้อย ดีต่อสุขภาพมากขึ้น ใช้เวลาตุ๋นไม่นานนะคะ ปุ้ยจับเวลาอยู่ที่ 3 นาที เขาก็จะได้เป็นครีมแบบนี้ หลังจากที่เป็นครีมแบบนี้เรียบร้อยแล้ว ให้เราเอาเขาไปพักให้เย็น นอกจากวิธีการตุ๋นเพื่อนๆสามารถเอาน้ำสลัดไปเวฟก็ใช้ได้เหมือนกัน เดี๋ยวพาทำน้ำสลัดรสชาติอื่นด้วย รสชาติแรกเลย น้ำสลัดงาญี่ปุ่น ปูจะใส่งาคั่วปั่น น้ำมันงา แล้วก็จะมีตัวนี้ค่ะ ก็คือซีอิ๊วญี่ปุ่น น้ำสลัดเป็นน้ำสลัดที่ปุ้ยแบ่งออกมาจากที่เราทำสูตรหนึ่งในคลิปนะ เอามาผสมเครื่องเพิ่ม คนให้เข้ากัน แค่นี้เอง อันนี้คือน้ำสลัดงา เดี๋ยวมีให้อีกรสชาติหนึ่ง น้ำสลัด Thousand Island ส่วนผสมมีไม่เยอะนะ อันนี้เป็นหอมใหญ่สับ แล้วก็พริกปาปริก้า จะใส่เป็นซอสพริกแทนก็ได้ เกลือ1หยิบมือ ถ้าเราใส่ซอสพริก เราต้องระวังเรื่องความเค็มนะ อันนี้ซอสมะเขือเทศ ซอสมะเขือเทศ ซอสพริก เราจะใส่อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ อยู่ที่ความชอบนะ เพิ่มความหอมนิดนึงด้วยพริกไทย หลังจากนั้นก็คนให้ส่วนผสมเข้ากัน เพื่อนๆสามารถชิมแล้วก็ปรุงเพิ่มเติมได้ตามที่ชอบได้เลย สำหรับ Thousand Island แล้วปุ้ยชอบรสชาตินี้นะ เดี๋ยวปุ้ยจะพาเพื่อนๆเอาน้ำสลัดไปบรรจุแพ็กเกจแบบง่ายๆกัน ซองอันนี้เป็นซองพลาสติกซีล3ด้าน ปุ้ยจะเอาน้ำสลัดที่เราทำแล้วก็พักเย็นแล้ว ใส่ลงไปในถุงประมาณ2/3 นอกจากที่เราจะใช้ซองพลาสติกซีล3ด้านนี้แล้ว เพื่อนๆอาจจะใช้แพ็กเกจเป็นอย่างอื่นได้ ปุยยกตัวอย่างนะ นอกจากซองนี้แล้วก็อย่างเช่นเป็นขวด เป็นกระปุก หรือว่าจะเป็นถุงที่ไซส์ใหญ่กว่านี้ก็ได้ ใส่น้ำสลัดลงไปเรียบร้อยแล้วเขาก็จะได้แบบนี้ หลังจากนั้นปุยก็จะเอาเขาไปซีลปากถุง ซีลปากถุงง่ายๆแบบนี้เลยนะ เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าซีลมาแล้วเขาจะไม่รั่วใช่ไหม ไม่รั่วนะคะ บีบให้ดูเลย ได้น้ำสลัดที่เป็นซองแบบนี้แล้วใช่ไหม เราก็เอาไปจับคู่กับสลัดผัก เพื่อนๆจะเอาน้ำสลัดถุงใส่ลงไปในกล่อง หรือว่าจะเอาไว้ด้านนอกก็ได้เหมือนกัน สุดท้ายของคลิปเดี๋ยวปุ้ยจะพาเพื่อนๆไปดูน้ำสลัดที่เราทำกัน น้ำสลัดที่เราทำมาเขาก็จะข้นแบบนี้ สามารถเก็บในตู้เย็นได้ 5-7 วัน น้ำสลัดในคลิปนี้ปุ้ยก็จะเลือกวัตถุดิบที่ดี ถามว่าวัตถุดิบที่ดีมีผลต่อรสชาติไหมมีนะคะ อย่างน้ำส้มสายชู apple cider เขาก็จะให้รสชาติเปรี้ยวนวล หรือว่าจะเป็นน้ำมันมะกอก extra virgin ของลาเอสปาโนล่า ยี่ห้อนี้ก็อร่อยนะ ไม่ค่อยเหม็นเขียว แล้วก็ให้กลิ่นของผลมะกอกชัดเจน เป็นกลิ่นมะกอกที่ดีมากเลย ถ้าเพื่อนๆยังนึกไม่ออกว่าผลมะกอกกลิ่นเป็นยังไง ก็จะเป็นกลิ่นมะกอกน้ำในเมืองไทย มีกลิ่นหอมหวานเปรี้ยวๆแบบนั้นเลย วัตถุดิบที่ดีทำให้น้ำสลัดของเรามีรสชาติที่ดีและยังดีต่อสุขภาพด้วย ยังไงปุ้ยก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับน้ำสลัดสูตรนี้นะคะ แล้วก็กลับมาเจอกันกับปุ้ยในคลิปหน้า ปุ้ยจะเอาคลิปดีๆมาฝากเพื่อนๆอีก สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ